ครับผมวันนี้เราจะมาหยอดยาเห็บหมัดนะครับผมเราซื้อมาหยอดเองนะครับผม สัตว์เลี้ยงก็จะมีน้ำหนักแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับผมในการเราจะหยอดเราก็ต้องอ่านรายละเอียดของเราให้ดีด้วยนะครับผมมันจะมีแปดเดือนขึ้นไปน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมต่ำกว่าสิบกิโลหรือว่าสิบกิโลขึ้นไปนะครับผมเราก็มาหยอดนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผม
อืมกลับมาตรงนี้หน่อยนะโอเค
อืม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 อ่ะเอเอ อย่างนี้แหละ
คาบอะไรมาแหง
อืมต้อง ตรงคอนี่แหละ
ๆอืม
ตรงนี้ เออตรงนี้
ของแมวจะใช้ของผมใช้สีชมพูนะครับผมมันจะมีน้ำหนักแต่ละน้ำหนักไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละกล่องมันจะมีแบบว่า อ่า หยอดตั้งแต่สองเดือนเอ่อสองสัปดาห์ขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับผมจนถึงน้ำหนักเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็จะมีบอกที่กล่องนะครับผมเราซื้อเราก็ดูด้วยนะครับผม สุนัขแมว นะครับผมใช้แยกกันนะครับผมวัคซีนส่วน
บางคนนั่นแล้วไง
น้ำหนักของสุนัขไม่เหมือนกันส่วนสีนี้ก็คือสีฟ้าก็จะใช้น้ำหนักที่มากกว่าสิบกิโลถึงยี่สิบกิโลส่วนสีเหลืองก็น้ำหนักก็จะอยู่ที่ สิบกิโลลงไปนะผมสิบกิโลลงไปก็คือหมาพันธุ์เล็กนั่นเองนะผมใช้รวมกันไม่ได้นะผมหยอดทุกเดือนนะครับผมช่วงนี้ก็หน้าฝนด้วยก็ควรที่จะหยอดนะครับผมบางทีเราไม่ได้เจอตัวเขาแต่มันมีไข่นะครับผมเพราะผมเคยเล่น เล่นเล่นอยู่ทีนี้ก็เลยจับหวีผม จับไปจับมาก็เลยรีดรีดดูมันเป็นเม็ดๆนึกว่าเม็ดอะไรก็เลยจับมาดูแล้วก็เลยบี้แตกพอแตกปั๊บเลือดเลือดแตกนะครับผมแสดงว่ามันไข่นะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหยอดนะครับผม เพื่อสุขภาพของตัวเราด้วยแล้วก็ของสุนัขแมว นะครับผมด้วยนะครับผมก็ ลองหาซื้อได้ตาม Lazada Shopping นะครับผมสินค้าออนไลน์ต่างๆนะครับผม นี่ผมซื้อมาเป็นกล่องเลย ส่วนยาหยอดเนี่ย ได้ทุกยี่ห้อครับผม ได้ทุกยี่ห้อที่เป็นยาหยอดนะผม
อ่าเสร็จ
ผมเลี้ยงหมาหลายตัวเอ่อสุนัขแมวหลายตัวนะครับผมถ้าเราไปคลินิกก็ค่อนข้างที่จะ
ป่ะ อืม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 
หลายพันนะครับผมเราซื้อมาหยอดเองก็หลักร้อยนะครับผม
นอนอะไรตรงนี้รู้ความ
ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมก็หยอดตรงท้ายทอยเขานะครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วเราเอ่อขนแห้งค่อยมาหยอดหรือว่าเราจะหยอดเลยก็ได้แต่หยอดไปแล้ว
จะกลัวทำไมหรอก
หลังเจ็ดวันค่อยอาบน้ำนะครับผมหลังเจ็ดวันค่อยอาบน้ำนะครับผมให้ยามันซึมเข้าที่ก่อน
แพนด้ามันกี่โลแล้ว
นะผม
ห้าหล่น
อืม เอามา
กลิ่นซะ เดี๋ยว อืม จ้ะ
รู้รู้อ่ะ
เออดีพอฟังมาแล้ว
เราต้องอ่านฉลากด้วยนะครับผมบางยี่ห้อก็หยอดแปดเดือนเอ่อขออภัยครับแปดสัปดาห์ขึ้นไปนะครับผม บางยี่ห้อก็คือแบบต้องหยอดแบบว่าน้ำหนักให้ได้สองกิโลก่อนถึงจะหยอดได้นะครับผม ก็จะ แตกต่างกันไปนะครับผม ก็ลองไปหาซื้อดูนะครับผมมันก็จะประหยัดกว่ากับการที่มานั่นเองนะครับผมผมก็ซื้อมาหยอดประจำนะครับผมแต่เรื่องของการฉีดยาพิษสุนัขบ้าผมก็ไปฉีดฟรีนะครับผมตามเทศบาลนะครับผมก็จะมีฟรีนะครับผม ประมาณนี้แต่สุนัขทุกเอ่อสุนัขแมวทุกตัวที่ผมใช้เอ่อผมเลี้ยงเนี่ยผมทำหมันหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าฉีดยาคุมแล้วมดลูกเขาอักเสบก็เลยทำหมันพอทำหมันปั๊บเนี่ยทำให้สุนัขและแมวของเราอ้วนสมบูรณ์นะครับผมมันอ้วนสมบูรณ์ด้วยแล้วก็เอ่อสุขภาพดีกว่านะครับผมแล้วก็การใช้จ่ายต่างๆมันก็คุ้มกว่าพอไปฉีดวัคซีนมันฉีดทุกปีทุกปีมันก็ เหมือนจะถูกแต่ว่าทำหมันอ่ะมันจบทีเดียวเลยนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมไม่มากก็น้อยสวัสดีครับ